คุณผู้ชมครับมาติดตามถึงความเคลื่อนไหวแล้วก็สถานที่ในการตรวจโควิด -19 ฟรีในวันที่ 7 กรกฎาคมตามประกาศของกรุงเทพมหานครโดยสำนักประชาสัมพันธ์กรุงเทพมหานครได้แจ้งถึง 6 สถานที่ในการตรวจรับ โควิด -19 นะครับตรวจในเชิงรุกฟรีบริการพี่น้องประชาชนแบบไม่เสียเงินนะครับตรงนี้ สำหรับสถานที่แรกในวันพรุ่งนี้ก็จะมีวัดสุคันธารามนะครับจะอยู่ในเขตดุสิตแล้วก็จะมีในส่วนของวัดพระศรีมหาธาตุวรวิหารจะอยู่ในเขตบางเขน วัดผลมานิตนะครับอยู่ในเขต ลาดกระบังนะครับอันนี้ใครที่อยู่ใกล้บริเวณ3สถานที่นี้ก็สามารถไปตรวจได้ฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดนะครับก็อีก3สถานที่ก็จะประกอบไปด้วยสถานที่ดังต่อไปนี้นะครับสถานที่ที่เพิ่มเติมขึ้นมาอีก1สถานที่นะครับเริ่มตรวจมาตั้งแต่วันที่6 กรกฎาคมนั่นก็คือในส่วนของวัดราชสิงขรนะครับจะอยู่ในเขตบางคอแหลมนะครับ จะอยู่บนถนนเจริญกรุง ส่วนอีกหนึ่งสถานที่ตรวจมาตั้งแต่วันที่5นะครับจะตรวจยาวไปจนถึงวันที่11นั่นก็คือวัดบางขุนเทียนนอกจะเข้าได้ทั้งสองฝั่งนะครับทั้งถนนพระรามที่2นะครับซอย28แล้วก็จะเป็นในส่วนของ ซอยจอมทอง19อยู่ในเขตจอมทองอีกหนึ่งสถานที่คือตลาดบางแคพิรมนะครับอยู่ในเขตบางแค ใครที่จะไปนะครับย้ำกันตลอดว่าจะต้องเตรียมบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงรวมถึงสำเนานะครับแล้วก็จะต้องมีปากกาติดตัวไปด้วย สถานที่ทั้งหมดที่กล่าวมาตรวจเฉพาะคนไทยนะครับไม่รับตรวจแรงงานต่างด้าวนะครับรวมถึงใครที่มีอายุต่ำกว่า18ปีจะต้องมีสำเนาหรือมีผู้ ปกครองไป ร่วมยืนยันด้วยนะครับสำเนาของน้องๆที่อายุไม่ถึง18ปีก็ต้องเตรียมไปนะครับสำเนาบัตร ประชาชนในส่วนของเด็กที่อายุไม่ถึง18ปีเตรียมไปด้วยรวมถึงของผู้ปกครองนะครับอย่าลืม ไปกันได้ตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะครับเจ้าหน้าที่จะเริ่มจองคิวให้ตั้งแต่ 7 โมงเช้าเป็นต้นไป ตรวจได้บางพื้นที่ก็จะ600คนบางพื้นที่จะ 1,000 คนนะครับอย่าง ใครจะไปตรงไหนเช็คดูอีกทีหนึ่งในบริเวณหน้าจุดตรงนั้นนะครับสอบถามเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับฝากติดตาม SDTV นะครับข่าวสารดีๆรอพี่น้องประชาชนอยู่นะครับ